สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนาของผมนะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูโครงการใหม่นะครับของครอบครัวนะไม่ใช่ของผมที่ผมคิดจะทำคนเดียวนะฮะ เป็นโครงการนะครับเจาะน้ำบาดาลนะครับเพื่อที่จะทำการเกษตรนะครับก็หลักๆก็ตอนนี้ก็ทำนานะครับอยากจะทำนาได้ปีละสองครั้งหรือสามครั้งนะครับก็ว่ากันไปนะครับวันนี้กำลังติดตั้งโซล่าเซลล์กันอยู่นะครับนงนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับมาช่วยติดตั้งระบบนะฮะในการ
สวัสดีครับผม
อ่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าช่างมืออาชีพนะครับมืออาชีพแล้วตอนนี้นะฮะในการติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ทั้งหมดวันนี้ใช้ปั๊ม ซับเมิร์ส นะครับสามแรงด้วยกันนะครับซึ่งอ่าใช้ตัวแผงโซล่าเซลล์ ทั้งหมดแปดแผงเป็น mono อ่าอยู่ข้างบนแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ใช้เป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆกระต๊อบนะครับเป็นบ้านแบบ modern นะฮะซึ่งก็มุงหลังคาด้วยหลังคาเด็กแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นโซล่าเซลล์อยู่ด้านบนนะครับตอนนี้นงกำลังติดตั้งอ่าเพื่อจะ test กันก่อนนะครับว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าโดยระบบยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาชั่วคราวไว้ก่อนตอนนี้หย่อนลงไปสี่ท่อนนะครับน้ำอยู่ที่ประมาณแปดเมตรเดี๋ยวมาลองดูว่าน้ำจะแห้งหรือจะอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะฮะแต่จริงกะว่าจะหย่อนทั้งหมดเลยแต่กลัวแบบเผื่อมีปัญหานะครับมันดึงขึ้นมายากนะเพราะว่าน้ำมันเข้าท่อแล้วมันก็จะดึงหนักหน่อย ไกลยัง รอรอ
อ่ะเสร็จแล้วอ่ะ
รอดูอยู่ครับโอ้ยเฮ้ย
เออจำจำสายก่อน
จำจำสายก่อน
อันนี้อนุกรมกัน
รอลุ้นฮะ ดูข้างในก่อน
นะฮะ
ตอนนี้ก็
อันนี้แผงเราเข้าด้านบน
ตรงนี้มาดูด้วยน้ำมันจะไหลมาหา
บวกลบฮะ
อ่าฮะ
ขึ้นไปเข้า
ออกมาเลย
ใน control ใน ยู วี ดับเบิลยู ปกติอ่ะเรา
อือฮึอ่ะซับขึ้น ฮัลโหลมันขึ้นฮัลโหลแล้วเมื่อกี้ มาแล้วโอ้โห น้ำพุ่งฮะโอ้โห โอ้โห เต็มท่อครับ ปั๊มสามนิ้วฮะทุกคนอือหือสุดยอด
อันนี้
ถ้าได้ขนาดนี้ตลอด
ขายน้ำได้เลยนะ
เออโอ้โห
เวนน้องบัก อาจิกไปไหนนะจิกไปไหนใคร นี่เริ่มใสแล้วน้ำดีแล้วฮะ เริ่มดีแล้ว
เอาละครับทุกคนครับหลังจากที่ทดสอบระบบนะครับ ก็เป็นหน้าแบบที่น่าพอใจมากนะสำหรับการใช้ ตัว ปั๊มสามแรงนะครับ ในการดูดน้ำนะครับ แล้วก็หย่อนแค่สิบหกเมตรเท่านั้นนะฮะเพราะว่า บ่อตัวนี้ลึกอยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรนะฮะสามสิบนิดๆ
ตอนนี้หย่อนไปแค่เจ็ดท่อนยี่สิบแปดเมตร
หย่อนเจ็ดท่อนก็ยี่สิบแปดเมตรนะครับ
เออ
อันนี้ก็คงจะเพียงพอฮะตอนนี้ปั๊มไปแล้วพอเกือบสิบนาที นะครับ น้ำก็ยังไม่แห้ง
ดูสามสิบดูสักสามสิบเลย
อ่าทั้งสามสิบนาทีถ้าเกิดสามสิบไม่แห้งแสดงว่าน้ำออกดีมาก
ใช่เราหย่อนไปอีกก็
ตรงนี้ ใช่นะตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ข้างล่างนะครับ ที่ปล่อยน้ำไปนะครับ เป็นตอนนี้คือนาปังนะครับ ตอนนี้ก็ ข้าวก็ยังไม่เกิดเลย ถ้าเกิดไม่มีน้ำนี่คือแบบมีปัญหาแน่นอนนะฮะแต่ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำไปแล้ว อันนี้แผงอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะทำเป็นแบบแนวกระท่อมเป็นบ้านโมเดิร์นเลยนะครับ ในการที่จะเอ่อเผื่ออนาคตเรามาอยู่ที่นี่นะครับ เราเลี้ยงหมู เราทำพวกปศุสัตว์พวกอะไรต่างๆเกษตรต่างๆปลูกผักก็ได้นะครับ ก็ก็จะเป็นที่พักผ่อนนะครับ ก็อนาคตอาจจะมีอินเวอร์เตอร์ในการแปลงไฟนะครับ เอาไว้เสียบนู่นเสียบนี่ นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อนาคตนี่ผมวางแผนเลยว่าตรงนี้เนี่ย ผมกะว่าเออถ้าเกิด คือถ้าเกิดจะได้มาอยู่จริงๆเนี่ยมันก็คือตรงเนี้ยสามารถทำได้เพราะเอ่ออย่างเช่นเราจะปลูกผักเราจะเอ่อสร้างคอกหมูนะครับ หรือต่างๆหรือจะเป็นขุดสระตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้นะครับ นี่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ วางแผนนี่คือเป็นการภาคเกษตรนะครับ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ตอนนี้ก็คือได้ทำการเทสนะครับ ก็คือ สามสิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับ หย่อนไปที่สิบหกเมตรนะครับ น้ำก็ยังไม่แห้งนะครับ ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับ คือเราตั้งใจว่าจะหย่อนลงไปประมาณเจ็ดท่อนนะครับอ่าอันนี้สิบหกเมตรนี่ก็น้ำยังไม่แห้งสามสิบนาทีแล้วนะครับ ยังไม่แห้ง อันนี้เต็มปากท่อเลยนะเต็มปากท่อเลยนะครับนี่ ออกดีมาก โซล่าเซลล์นะครับ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ตอบโจทย์สำหรับใครไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่ยังไม่ตอบโจทย์ในการ save ตังค์ในกระเป๋านะครับ
จับอันนี้ละ
จับจับทำไม
มันจะเครียด
อืม
ยังไม่แต่งงานด้วย
ยังไม่แต่งงานด้วย แต่มีแฟนแล้ว
ไม่จับอันนี้ดิ
<laughs> เออไปน้อยนะ ไป คุณไว้ใจผมได้ อืมนุ่มเอาไหนอันเนี้ยให้ให้ทุกคนขึ้นไปดูด้วย
อ๋ออันนี้ให้ อ่านะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมเอาอธิบายก่อน
อธิบายด้วย ไปเลย
เนี่ยครับผมแผงโมโน สี่ร้อย วัตต์ของ Sunfree นะครับ Half Cell นะฮะแล้วก็ตัวตัวนี้เราต่ออนุกรมกันทั้งหมดอนุกรมก็คือบวกเข้าลบ ไปเรื่อยๆนะครับจับ บวกลบคู่สุดท้ายที่เหลือไปเข้า control ฮะเพราะ control ตัวนี้ได้ สี่ร้อย กว่าโวลต์ ดี ซี นะฮะเพราะฉะนั้นอันตรายนะครับถึงชีวิตนะครับสามร้อยแปดสิบ โวลต์เนี่ยต้องต้องต้อง safety หน่อยนะฮะก็คือการต่อเนี่ยเราต่อ control เสร็จก่อนแล้วค่อยมา jump ทีหลัง control ก็มีเบรกเกอร์เปิดปิดไว้ดูเบรกเกอร์ด้วยนะครับเบรกเกอร์โดยส่วนมากแล้ว มันจะรับได้ตั้งแต่ห้าร้อยโวลต์ขึ้นไปนะฮะตัวนี้ยังรับได้นะฮะถ้าใช้เป็น high โวลต์แบบนี้
โอ้ยสีนมโน่สีนมน้องครับยุ่งโน่
นะฮะ บ่ายสามกว่าเนาะตอนตอนนี้
บ่ายสามใช่
นะฮะน้ำก็มันได้อยู่แล้วนะฮะถ้าเราเข้าใจระบบนี้น้ำเวลาเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะฮะยังได้น้ำอยู่แล้วโอเคครับผม
โอเคตอนนี้เดี๋ยวคือจะทำการหย่อนท่อทั้งหมดนะครับไปให้ครบทั้งหมดเจ็ดท่อนนะครับเดี๋ยวลองดูว่าอาจะหย่อนได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ เนี่ยเนี่ยปะชนิดได้น้องวิลปะชนิดอันเนอะ ปะปัวช่วย
ចង់រូបកូនយក មួយហ្នឹង ចូលโรงพยาบาลกับใครจะโควิดติดเนาะไอ้ทาไอ้หนึ่งไอ้ป้าจีนี่โมด
ไม่มี ไอ้ปะชนิดมุด
ถ้าแดงมือซ้ำ
เดินระบบ
อย่าไปเล่นมันโอ้เดี๋ยวมันแย่ง
ในเวียก็ไม่ได้ห้อยนะ
เออ
กว่าจะปั๊มมันจะไปโดนสายอะไรขาด
นัวไอ้ใครที่เวียโตรสมาตัวไอ้นะ
ไม่ได้อยู่
พลิกยังนะ
ฮะ
ยัง
เอ๊ะแต่แดดมันอ่อนเนาะ จะสี่โมงอยู่แล้วสี่โมงมันปิดไปแน่นะ เหลือ คือความเข้มแสงมันลดลงสี่โมงสี่โมงเย็นไปเนี่ยเริ่มลง
เออเนี่ยเต็มจะมองรู้หน่อย ขนาดแดดอ่อนนะอันนี้สี่ไอ้สามโมง สี่โมงหรือยัง อันนี้แดด บ่ายสามโมงครึ่ง นะครับดูแดดอ่อนนะครับเกือบจะถึงยอดตัวต้นมะม่วงแล้วนะครับน้ำก็ออกดีนะครับแต่ความเข้มของแสงก็ยังลดลงลดลงนะเนาะ แต่ถ้าตอนเที่ยงนะต้องมาดู อันนี้คือดีใจนะครับว่ามันมีน้ำนะครับน้ำไม่แห้งแล้วก็ระบบทำงานได้ดี เป็นแบบ นี่ครับ อันนี้เส้นสายก็ยังไม่เก็บเดี๋ยวคลิปอ่าสรุปหรือคลิปไอต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่ช่องบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้นะครับ ก็เข้าไปติดตามชมกันนะครับ อันนี้ก็ผมแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวส่วนคลิปของผมก็คงจะมีการสรุปอีกครั้งหนึ่งแหละนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าเอ่อเอ่อมันทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างค่าใช้จ่ายสูง <laughs> เฉลี่ยเรื่องเงินต่างๆนะครับ มันมีอีกเยอะอยู่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบแนวบ้านโมเดิร์นด้วย เดี๋ยวก็จะรีวิวนะครับ การทำบ้านแบบโมเดิร์นตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่พักอาศัยแบบ ทุ่งนานะครับ ดูวิวครับจูบนี่นะครับ นอนแบบสบายนะครับ นอนแบบสบายเลยไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ มีไฟฟ้ามีอะไรใช้นะครับ ถ้าเกิดอยากใช้พวก ทีวีตู้เย็นพัดลมอะไรต่างๆ ก็จะมีระบบอีกระบบหนึ่งก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะนงเนาะก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดใช้พวกทีวีตู้เย็นระบบ
อ่าในสุรินทร์เริ่มที่เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าถ้าเกิดอยากใช้พวกไฟฟ้าอ่าฮะอืมก็ประมาณนั้นนะฮะสี่แผงก็สามารถใช้ได้เลย
แบตลิเธียมนะแบตลิเธียม
แบตลิเธียมกี่ก้อนนะก้อนเดียว
อันนี้เริ่มที่โมดูลเดียวลูกเดียว
อ๋อลูกเดียว
อนาคตคือเพิ่มแบตได้ถ้าอยากแบบอยากใช้ไฟมากๆแต่เริ่มต้นที่นี่ได้เลย
อือฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวลึกๆยังไงก็ไปที่บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้เลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ อี พี แรกนะครับก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ โครงการโครงการใช้น้ำนะครับโครงการใช้น้ำเพื่อการเกษตรของในครอบครัวของผมเองนะครับ ทุกคนนี่ อันนี้ก็แล้วก็คลิปต่างๆนะครับ ก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับก็หลังจากปีใหม่มาแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงโควิดอีกแล้ว นะครับ ก็ ก็คงจะต้องเอ่อเขาเรียกว่า ต้องทำคอนเทนต์อะไรต่างๆเกี่ยวกับไอเดียให้กับใครหลายคนที่ต้องการอยู่บ้าน หรืออยากจะหาอยากจะวางแผน อยากจะวางระบบน้ำแบบนี้นะครับ มาอยู่ตามสวนต่างๆนะครับ ไม่มีไฟฟ้าก็ แบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็น้องบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ ระบบน้ำในวันนี้นะครับ ระบบสามนิ้วนะครับ ปั๊มซับเมิร์สสามแรงนะครับ ขอจบไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ